สิบเอ็ด บทสวดมังคละสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตถสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง อาหุสัจจันตสิปปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสสังคโหอนากุราจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังนะทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัจจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาสมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมัสสะกัจฉา เอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมมาจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตังยาสานกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพธัมมปาราชิตาสัพพทโสทิงคัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหูรังวาสเกสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอธิตาทาคาเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณณเยสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคราอัตถสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทาขิเนยาสุขตัสสะสาวคาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะระธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนติสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนปิสาวิรุณหิชันทานิพันติทีรายทายัมปะเทโพอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตหะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปัชชาอัตตทันตัสสะโพสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพมมุนาชิตังอปชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมาอนายะคะเหนะมาอาการปะริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานาขันติยามาภพาโรปตายมาสัมมโนโนคโรยธาตุเมเห อัตตนาวชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูครหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายทุกขายสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเฮยถายะถาตุมเหอัตตานาวชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายสุขายาสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะ วิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตามาปะมายุงสโรปานิตัสสนะสันติตานาเอตัมพยังมรเนเปขมาโนปุญญาณิกยิราถาสุขาวาหานิอุปนิยติชีวิตามาปะมายังสรูปานิตัสสนะสันติตานาเอตัมพยังมรเนเปขมาโนโรคามิสัมปะชะเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจายาอุทาเจตัสสะตังตัสสะเพตัสสะสุขายาโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมมังหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุเจเนนะทุคติงคัจติธัมมจาริสพเพสังขารานิจจติ ยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสัมมะโกวิสุทธิยาสพเพสังขาราทุกขาติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสัมมะโกวิสุทธิยาสพเพธัมมาอนัตตาติยะถาปัญญายปัสสติอาถานิพินติทุกเขเอสัมมะโกวิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันหยาพันนกังพาหุงเวสรนังยันติปภาตานิวนานิจา อารามารุขเจตยานิมนุสสาพยตาสิตาเนตังโคสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขัสสะจะอติกมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขุปัสสมะคามินังเอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะ สัพพทุกขาปมุจจติสาธุ